เอาแล้วเพื่อนๆแมคโครตอนนี้กำลังขุดอะไรอยู่ครับเนี่ยโอ้ตักหินตักหินนะครับรถแมคโครกำลังตักหิน โอ้ ดูสิ ขุดหินใหญ่เลย ดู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 โอ้ อยู่ท่ามกลางทะเลเลยนะเนี่ย เห็นไหม นี่มาดูใกล้ๆกันนะดูไปเรื่อยๆนะครับแมคโครบูแมคโครสีส้ม orange ยี่ห้อฮิตาชิ แมคโครฮิตาชินะครับ ไป one two three hit go วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันนะครับมาเราอยู่ที่ทะเล หาดชะอำนะครับ นู้นตรงนู้นก็มีแมคโครอีกหนึ่งคัน สีส้มเหมือนกันเลยนะครับ นี่ โอ้ยดูกำลังตักหินนะก้อนเบ้อเริ่มเลย เห็นไหมเห็นไหม โอ้ ฮิตาชิ โอ้ มาปะเราเดินดูรอบๆหน่อย โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย